Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆชาว Devas Natural ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะครับในส่วนของโปรโมชั่นที่ให้เพื่อนๆนะฮะที่มีการ์ดจอตัวเก่าที่ไม่ใช้งานแล้วนะครับ มาแลกเป็น ZOTAC GT 730 ในราคาเพียง 328 บาทเท่านั้นนะครับผมซึ่งเราบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้ครับมีผู้เข้าร่วมสนุกนะครับผมรวมถึงมีผู้ให้ความสนใจอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับมีผู้โชคดีนะครับจำนวน 10 ท่านนะครับได้นำการ์ดจอรุ่นเก่านะครับมาแลกเป็น ZOTAC GT 730 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรายละเอียดว่าการ์ดจอตัวเก่าครับที่ผู้โชคดีแต่ละท่านนำมาแลกเปลี่ยนในวันนี้นะครับมีสเปคเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการ์ดจอรุ่นไหนรวมไปถึงหากนำการ์ดจอที่เป็น ZOTAC GT 730 ตัวใหม่ไปอัปเกรดนั้นจะให้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาทราบรายละเอียดของการ์ดจอแต่ละรุ่นกันก่อนนะครับผมเริ่มมาที่ในรุ่นของ ASUS ATI 6450 Silent Galaxy GT 430 ASUS ATI HD 5450 Silent ECS GeForce 8400 GS ASUS GT 210 Silent Sapphire ATI HD 5450 Power Color ATI HD 5770 Vortex Leadtek WinFast GT 630 Gigabyte GT 430 Power Color ATI HD 2600 ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดการ์ดจอทั้ง 10 รุ่นนะครับที่ทางลูกค้านำมาทำการอัปเกรดนะครับซึ่งต้องบอกว่าการ์ดจอบางรุ่นครับเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างเก่านะครับ 6-7 ปีที่แล้วนะครับผมแต่ในเมื่อสามารถใช้งานได้ก็สามารถนำมาอัปเกรดกันได้นะครับผมรวมไปถึงการ์ดจอบางรุ่นครับที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบเก่านะครับยกตัวอย่างเช่นการ์ดจอ NVIDIA ที่เป็นสถาปัตยกรรม Fermi นะครับซึ่งปัจจุบันอัปเกรดไปเป็นสถาปัตยกรรม Maxwell แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าข้ามมา 2-3 generation กันแล้วนะครับรวมไปถึงการ์ดจอบางรุ่นครับยังอยู่ภายใต้แบรนด์ ATI อยู่เลยครับซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นแบรนด์ AMD กันไปแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าการ์ดจอแต่ละรุ่นเนี่ยค่อนข้างเก่ามากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปนะครับเราจะไปดูในส่วนของประสิทธิภาพกันครับว่าในเมื่อลูกค้านำการ์ดจอรุ่นเก่านะครับมาอัปเกรดเป็น ZOTAC GT 730 ประสิทธิภาพในการใช้งานมันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดไปรับชมกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพระหว่างการ์ดจอทั้ง 10 รุ่นนะครับรุ่นเก่าทั้งหมดนี้มาทำการเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับ ZOTAC GT 730 นะครับต้องบอกว่าในแง่ของประสิทธิภาพนั้น ZOTAC GT 730 นะครับให้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมก็อย่างที่เราเคยแนะนำไปครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่มี system แบบเก่านะครับผมอยากที่จะอัปเกรดนะครับในส่วนของสเปคนะครับเพียงเปลี่ยนในส่วนของการ์ดจอเท่านั้นนะครับเปลี่ยนมาเป็น ZOTAC GT 730 นะครับผมก็จะให้ประสิทธิภาพในการใช้งานมัลติมีเดียรวมถึงการเล่นเกมที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดูหนังความละเอียดสูงนะครับผมรวมไปถึงการเล่นเกมออนไลน์ได้อย่างสบายนะครับในปัจจุบันรวมไปถึงเล่นเกมออฟไลน์ปรับกราฟิกเบื้องต้นได้อีกด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาการ์ดจอระดับเริ่มต้นนะครับหรือว่ามีงบประมาณที่จำกัดนะครับผมก็ ZOTAC GT 730 เป็นการ์ดจอตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับก่อนที่จะอัปเกรดไปสู่การ์ดจอระดับ high-end ในอนาคตนะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจ ZOTAC GT 730 นะครับปัจจุบันเรามีวางจำหน่ายที่ Deva Natural แล้วครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก